ตัวตนในระดับที่2เนี่ย เป็นตัวตนที่คนส่วนใหญ่ มักจะ เคยชิน และเป็นตัวเองในระดับที่ แตกต่างจากตัวตนในระดับที่1ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นยังไงหรืออยากให้คนอื่นยอมรับเราในแบบที่เราเป็น แต่ในแบบที่2หรือระดับที่2เนี่ย ที่มีรายละเอียดมากขึ้นคือเราเป็นตัวเองในแบบที่เราไม่ต้องการ ที่จะให้คนอื่นยอมรับเรา เมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับคนรอบตัวเราจริงๆเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับคนที่เราอยู่ด้วยหรือใกล้ชิดกับสิ่งแวดล้อมที่เป็น private มากขึ้นเป็นส่วนตัวมากขึ้น ตัวตนในระดับที่2นี้เป็นตัวตนที่มันจริงขึ้นมาอีก เป็นตัวตนที่เราปล่อยไปตามธรรมชาติ เราปล่อยตัวเองสบายๆเราไม่มีการเสแสร้ง เราไม่มีการเฟก เราไม่มีการสร้างภาพตัวตนในแบบที่2นี้ ตัวตนแบบแรกมันอาจจะมีเรื่องของการสร้างภาพของการสร้างอัตลักษณ์หรือยูนิคเพื่อให้คนอื่นยอมรับหรือเห็นในแบบที่เราอยากให้เขาเชื่อหรือยอมรับเราแต่ตัวตนในระดับที่2เนี่ย เป็นตัวตนที่เราจะเป็นตัวของตัวเองตามธรรมชาติกับคนใกล้ชิดกับคนที่แวดล้อมเรากับคนที่ทำงานด้วยกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนที่มีปฏิสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องหรืออย่าง ใกล้ชิด ในวงสาคนาญาติในครอบครัวในที่ทำงานในองค์กรสัมพันธ์ต่างๆที่เรามีเราจะเป็นอีกตัวตนหนึ่ง เป็นตัวตนที่เราต้องการให้คนอื่นเข้าถึงตัวเราในแบบที่เราเป็นเราจริงๆ ตัวตนนี้การสร้างภาพหรือการพยายามทำอะไรต่ออะไรก็จะลดลงลองหาตัวตนที่2พร้อมกัน รู้สึกกับตัวตนที่2ตัวตนที่เราเห็นตัวเองกับเพื่อนๆกับผู้ร่วมงานกับเจ้านาย กับ ลูกน้องกับ ครอบครัวกับผู้คนมากมายที่ล้อมรอบตัวเรา ตัวตนในระดับนี้เป็นตัวตนที่เริ่มเป็นแก่น ที่ออกจากกระพี้มาเข้าสู่แก่นระดับเบื้องต้น จะมีส่วนของอารมณ์ส่วนหนึ่งของการ ปล่อย ของการ ปลดล็อกตัวเองจากภาพที่เราพยายามจะสร้าง เป็นตัวตนที่เรารู้สึกถึงความ สบายขึ้น เป็นตัวตนของการผ่อนพักตระหนักรู้เข้าถึงความรู้สึกของตัวตนระดับที่2นี้ในแบบฝึกหัดนี้เห็นตัวเองในแบบที่เราเป็นจริงๆตอนที่เราปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเราจะร่าเริงเราจะมีอารมณ์ขัน เราจะมีความรู้สึก อะไรเขาเรียกอะไร ความรู้สึกแบบสบายๆเรียบง่ายบางคนอาจจะบอกว่าปล่อยตัว สบายๆปล่อยตัวได้ตามสบายมี คำพูดเล่นๆบอกว่าอยู่กับเพื่อนแล้วติงต้อง อยู่กับครอบครัวแล้วเป็นเด็ก อยู่กับคนที่เรารักสนิทสนมก็กลายเป็น กันเองมาก ตัวตนในแบบที่2เนี่ยเป็นตัวตนที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้ว ตามธรรมชาติ แล้วเราสัมผัสหัวใจของเราสิในความรู้สึกนี้ของตัวตนในแบบที่สอง เราจะรู้สึกแล้วมันผ่อนคลาย มันไม่จริงจังเหมือนตัวตนในแบบแรกที่เราพยายามทำให้โลกรู้ว่าเราเป็นใคร แต่ตัวตนในแบบที่สองนี้เรายอมรับว่าเราเป็นใครเห็นไหมละเอียดขึ้นและตัวตนในแบบที่สองนี้เป็นตัวตนที่เป็นจริงของชีวิตของเรา โดยทั่วไป เป็นตัวตนที่เราจะผ่อนปรนเป็นตัวตนที่เราจะยืดหยุ่นกับตัวเองเป็นตัวตนที่เราจะเป็นตัวเองจริงๆบางคนถ้าไม่ยืดหยุ่นก็เคร่งครัดจริงจัง นะหรือจะเป็นคนที่มุ่งมั่น แน่วแน่หรือตั้งใจมากไป ส่วนตัวตนในระดับที่3ซึ่งเป็นตัวตนที่สำคัญที่สุดในการเปิดโฉม หน้า แท้ของชีวิตของจิตวิญญาณเราในวันนี้คือตัวตนระดับที่3เป็นตัวตนที่คนส่วนใหญ่แม้แต่คนใกล้ชิด แม้แต่คนที่แวดล้อมเราแม้แต่คนในบริษัทแม้แต่คนในครอบครัวเราหรือแม้แต่คนรักเราหรือคนที่อยู่กับเรายังไม่รู้เลยว่านี่คือตัวตนที่เป็นแก่นแท้ของเราซึ่งตัวตนเหล่านี้จะถูก ทะลุทะลวงได้ก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเข้าถึงการจูนจิตในระดับของการฝึกฝนวันนี้ ขอให้เราก็ถึงตัวตนที่ระดับ3พร้อมกันได้ขึ้นความถี่พิเศษ ที่ผมจะนำเราเข้าไปสู่ ตัวตนในระดับที่3นี้เป็นตัวตนที่เราเอง ก็ไม่เคยเชื่อว่าเราเป็นคนแบบนี้เราเป็นอย่างนี้แต่เราหลังจากที่เราได้ฝึกฝนสังเกตเรียนรู้และ เก็บ ข้อมูลของตัวเราเองอย่างต่อเนื่องตัวตนในระดับสุดท้ายจะเกิดขึ้นทันที มันเกิดอยู่แล้วมันเผลอตอนที่เรา ไม่รู้ตัว มันทำงานโดยเป็นตัวตนระดับแก่นแท้ ในช่วงที่เรากำลัง อะไร กำลังปล่อยไปตามธรรมชาติ หรือบางคนก็บอกมันเป็นตัวตนที่มันเกิดขึ้นตอนที่เราพลั้งเผลอตอนที่เราเผลอเลอหรือตอนที่เราปล่อยให้เราแบบ